ฟอร์มแจ่มมากแห่ชื่นชม2นักวอลเลย์บอลหญิงไทยคือตัวเปลี่ยนเกมให้เอาชนะจีนคว้าแชมป์เอเชีย สมัยที่ 3 วันที่ 6 กันยายน 66 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะจีนไป 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 16-14 คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ของพวกเธอ หลังจบเกมแฟนวอลเลย์บอลออกมาชื่นชมผลงานของโมเม ธนัชชาสุขสดที่ลงมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเซตที่ 3 เปลี่ยนเกมให้ทีมสาวไทยผลงานดีขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงสิริมามานกิจที่เซตได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน ธนัชชาคือจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ไทยชนะหลังจากเสียเซต 2 ไปไทยหลุดไปเลยโมเมนตัมไปอยู่ฝั่งจีนหมด โมเมลงมาเซต 3 เสิร์ฟตัดเกมรุกจีนได้ตบเป็นแต้มด้วยทำให้สติทั้งทีมกลับมาชื่นชมเธอจริงๆธนัชชา น้องเสิร์ฟดีมากวันนี้โดยเฉพาะเซตที่ 3 เกมเปลี่ยนเลย MVP โมเมผู้กู้ชีพทีมไทย ขออวยยศให้สิริมากับธนัชชา โมเมเท่ากับตัวเปลี่ยนเกมวันนี้สิริมาคือบททดสอบตัวเองในเกมนี้เลยแมตช์สำคัญบวกสถานการณ์กดดันด้วยทำได้ดีเลยเจอจังหวะที่โมเมร้องไห้ตอนจบเกมแล้วแบบเธอเก่งมากลงมาเปลี่ยนเกมได้หลายแต้มมากเซต 3 ธนัชชาและสิริมาทีเด็ดส่วนตัวติดตามธนัชชามานานแล้ววันนี้โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเป็นความหวังของทีมชาติได้แล้วเย่เย่ตัวเปลี่ยนเกมสิริมามาแล้วเด้อพาธนัชชามาด้วย I love มาก